โอเคนะคะ ก็มาเก็บรีวิวให้ได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นรถ ที่ลูกค้านำเข้ามาติดตั้งเครื่องยนต์นะคะ จาก1สูบเป็น4สูบนะคะคันนี้นะคะทำอะไรกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเนาะก็คันนี้นะคะ ลูกค้านำมาติดตั้งเป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu 3000 Turbo นะคะ Isuzu 3000 Turbo นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการแปลงในส่วนของตัว slow นะคะ ตัวเกียร์ เดิม
สโลนิสสัน
แล้วเราก็ใส่ตัว slow เข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 3000 Turbo นะคะเซ็ตความพร้อมนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นหม้อน้ำใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของตัวกระจกนาซานะคะ ชุดแต่งกระจกนาซาแล้วก็ตัวอะคริลิกนะคะ แล้วก็ตัว ไฟด้านบนนะคะ ใครอยากแรงทักมาได้เลยนะคะ กับงานวางเครื่องยนต์ของเรานะคะทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ จัดให้แบบแรงๆออกไปลุยกันแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กับทางคุณพ่อบำเหน็จนะคะ ที่เรียกใช้บริการงานกันนะคะ ยังไงก็ ฝากนะคะ แล้วก็ลูกค้าขอเพิ่มเติมก็คือในส่วนตัวร่มลุกด้านบนนะคะ ที่เพิ่มเติมกันเข้ามาเนาะแล้วก็ถังน้ำมันตัวนี้จะเป็นถังน้ำมัน
ตัวนี้60 ลิตรครับ
60 ลิตรนะคะ ถังน้ำมันใหม่ด้วยนะคะเนาะ ของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเกจวัดความร้อนให้ด้วยนะคะ โอเค งานสวยๆแบบนี้ถ้าชอบอยากแรงทักมาได้เลยนะคะ กับเราทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 089-2411962 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ 0806630489 นะคะ ก็ใส่ปลายท่อให้แบบนี้นะคะ ลูกค้าใช้เป็นหม้อเบรกลมตัวเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ โอเคนะคะ ยังไง ฝากติดตามคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามนะคะ อยากแรงทักมาได้เลยนะคะ กับเราทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างเบอร์โทรติดต่อ 0892411962 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ 0806630489 นะคะ รับติดตั้งเครื่องยนต์นะคะ ทุกค่ายเลยนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยเนาะ โอเคนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ แรงฟิตแน่นอน โอเคนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ชอบรถเกี่ยวก็เข้ามา เยี่ยมชมได้นะคะ แล้วก็มีรถเกี่ยวนะคะ ตอนนี้ก็มีตัว KMD มือ2นะคะ แล้วก็ NS 200 มือ2 แล้วก็ตัว NS 200 ตัวใหม่นะคะ จอดโชว์กันอยู่ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยหรือสอบถามรายละเอียดการ ออกรถในฤดูกาลนี้ได้นะคะ กับเราทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่าง แล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะอ่ะไหนๆก็ ถ่ายคลิปกันแล้วนะคะ ก็เข้ามาดูในส่วนของตัวงานภาคลายผลิตของเรานะคะ ด้านในตอนนี้นะคะ เราก็ยังคงเก็บรายละเอียดกันอยู่นะคะ กับรถอีแตน6ล้อดำรุ่นจัมโบ้ลัมโบ้นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้บรรทุกกันอยู่ที่ 15 ถึง 17 ตันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็เข้ามา พูดคุยนะคะ ในส่วนของตัวสเปครถนะคะ ชอบแบบไหนก็ ทักทายกันเข้ามาเนาะ โอเค นะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังคงลุยกันอยู่นะคะในส่วนของตัวเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็อะไหล่นะคะ ถ้าชอบก็เข้ามานะคะ ในส่วนของตัวฤดูกาลนาปังปีนี้นะคะ เช็คความพร้อมให้ พร้อมลุยนะคะอะไหล่งานซ่อมบำรุงรถเกี่ยวก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ฝากติดตามนะคะ กับเราทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างรถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ถูกใจกดติดตามให้เราด้วยนะคะ โอเค ยังไงวันนี้ฝากติดตามนะคะ เช็คอินกันมาที่อีแตนอู่อนันต์การช่างได้เลยนะคะ เลขที่ตั้ง102หมู่10ตำบลระหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ